ตื่นเต้น ญาญ่า-ณเดชน์ ถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง สถานที่สวยมาก เพื่อนๆ ต่างเป็นตากล้องให้ ทริปนี้บอกเลยว่าเป็นทริปที่พิเศษจริงๆ ครับสำหรับ ญาญ่า อุรัสยา กับหวานใจของเธออย่าง ณเดชน์ คูกิมิยะ กับการกลับบ้านที่นอร์เวย์ และยังเที่ยวต่อที่ประเทศใกล้ๆ กับแก๊งเพื่อนๆ และคู่รักอย่าง คิมเบอร์ลี่-หมากปริญ โดยล่าสุดนะครับ ญาญ่าได้โพสต์ภาพเช็คอินที่ประเทศกรีซ และนอกจากได้ถ่ายรูปรีวิวแล้ว งานนี้พิเศษมากเพราะว่า ญาญ่า-ณเดชน์ ได้ขนชุดไปถ่ายภาพพรีเวดดิ้งสวยๆ เก็บไว้เป็นความทรงจำอีกด้วย ซึ่งญาญ่าได้เผยภาพเบื้องหลังการถ่ายรูปพรีเวดดิ้งที่มีเพื่อนๆ ที่น่ารักเป็นตากล้องให้ อุ๊ย อยากเห็นภาพพรีเวดดิ้งแบบเต็มๆ แล้ว ต้องสวยมากแน่ๆ แค่เห็นเท่านี้ก็ทำให้ตื่นเต้นไปด้วยเลยครับ ถ้าผมพูดผิดตรงไหนนะครับ ผมขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้บันเทิงรายวันขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ